นะครับ โอกาสนี้ขอทุกท่านได้เตรียมตัวนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน ครับขอโอกาสเทวดาอารักษ์ด้วยนะครับมาเข้าพิธีก่อน ครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับพร้อมเปิดกลวยถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
ถ้าจุดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าลองเพราะว่าลมแรง น้อมกราบเอาใจ สาธุ
ครับเมื่อพร้อมแล้ว ขอพวกเราทั้งหลายได้ตั้งจิตนอบน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย น้อมจิตน้อมใจได้เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคลณโอกาสนี้ ขอพวกเราทั้งหลายพร้อมเพรียง กราบ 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 กล่าวคำบูชาดอกไม้พร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ และเพื่อเป็นการแสดงออก ถึงความมั่นคงในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โอกาสนี้ก็ขอน้อมนำศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้กล่าวสมาทานศีลด้วยตนเองพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติทัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุครับในช่วงลำดับต่อไปนะครับ จะได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับอัญเชิญภัตตาหารพระราชทานเข้าเทียบหน้าอาสน์สงฆ์นะครับการนี้เรียนเชิญครับ กับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ท่านมีโปรดได้ถวายภัตตาหารพระราชทานแด่คณะสงฆ์ ในโครงการจาริกธุดงค์ธรรมยาตราเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติของสำนักปฏิบัติธรรมอุทยานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยการนำของท่านพระครูภาวนาศีลวิสุทธิ์ ปีนี้ได้กำหนดเริ่มเดินจาริกจากวัดมหาธาตุวชิรมงคลนะครับจังหวัดกระบี่ ไปสิ้นสุดที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม โดยได้กำหนดเริ่มต้นในการเดินวันแรกคือวันที่1ธันวาคม 2567 มีกำหนดเดินถึงองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมในวันที่18มกราคม 2568 และวันที่19มกราคมเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ถวายภัตตาหารซึ่งปีนี้ก็ได้โปรดให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ที่คณะสงฆ์ได้จาริกเดินผ่านได้เข้ามาเป็นผู้แทนในการที่จะได้ถวายภัตตาหารแด่หมู่สงฆ์และวันนี้โอกาสนี้ทางคณะสงฆ์ได้จาริกรอนแรมผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านสิทธิชัยสวัสดิ์แสนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้ท่านได้มอบหมายให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายประทีปบริบูรณ์รัตน์ได้เข้ามาเป็นผู้แทนร่วมกับพี่น้องศรัทธาสาธุชน ในการที่จะได้เป็นผู้แทนในการถวายภัตตาหารแด่หมู่สงฆ์โอกาสนี้เมื่อภัตตาหารได้ถูกอัญเชิญเข้าเทียบหน้าอาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยในลำดับต่อไปก็จะได้น้อมนำทุกท่านได้กล่าวคำถวายภัตตาหารพระราชทานกล่าวคำถวายอาหารที่อยู่บนโต๊ะเพื่อที่จะได้น้อมถวายแด่หมู่สงฆ์ในลำดับต่อไปโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตามนะครับอิมานิมายังพันเต
มานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณมารดาบิดา
มีคุณมารดาบิดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
ตลอดสิ้นกาลนานเท
ตลอดิสิ้นกาลนานเทอญ
น
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุครับและหลังจากที่ท่านประธานและพวกเราทั้งหลาย ได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับในโอกาสต่อไป ก็จะได้นำเรียนท่านประธานรวมถึงแขกผู้มีเกียรติอีก9ท่านนะครับรวมเป็น10ท่านในการที่จะได้เข้าประเคนภัตตาหารพระราชทานณอาสน์สงฆ์โอกาสนี้เรากับผมกราบขออนุญาตได้เอ่ยรายนามท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ท่านที่1นะครับนายประทีปบริบูรณ์รัตน์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านที่2คุณแม่ดร.แม่ชีทศพรวชิรบำเพ็ญ ท่านที่3คุณลิสาอึ้งเฮง ท่านที่4นายไพศาลช่อพกาท่านนายอำเภอกุยบุรีท่านที่5นายบุญรอดเขียวเพชร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดขามท่านที่6พันตำรวจโทจำนงมีเนียมรองผู้กำกับการตำรวจภูธรบ้านยางชุม ท่านที่7ร้อยโทอนันตจักรอิมโพ หัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่1207ท่านที่8นางสาวช่อฟ้าเจียมสกุลพัฒนาการอำเภอกุยบุรีท่านที่9นางนภาวรมีศักดิ์ตำแหน่งสรรพากรอำเภอกุยบุรีและท่านที่10นายอเนก สุขสอนกำนันตำบลหาดขามโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านทั้ง10รายชื่อท่านผู้มีเกียรติได้เข้าประเคนภัตตาหารณอาสน์สงฆ์โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ ครับเมื่อ ท่านผู้มีเกียรติได้เข้าประจำที่นะครับก็จะได้ให้ทุกท่านได้นั่งแล้วก็ จะได้ ร่วมกับ ประสบนิกรศรัทธาสาธุชนในการได้จับภัตตาหารนะครับ เพื่อที่จะได้น้อมประเคนแด่หมู่สงฆ์เราจะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับถวายบุญกุศลนี้เป็นพระราชกุศลด้วยรวมถึงศรัทธาพี่น้องนะครับพร้อมเพรียงนะครับเราได้จับภัตตาหารนะครับ ประเคนพร้อมกันครับสาธุครับเมื่อเราประเคนพร้อมแล้วนะครับก็ขอทุกท่านได้กลับเข้าประจำที่ก่อนนะครับ
ขอโอกาสท่านทั้งหลายนิดนึง นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วม ในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ ขอกราบขอโอกาส ท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดที่เมตตาเป็นอย่างยิ่ง ขออนุโมทนาเจริญพรท่านประทีปบริบูรณ์รัตน์ อันนี้ท่านรองผู้ว่าได้มาอีกรอบหนึ่งนะเป็น บุญเป็นกุศลด้วยกัน ขอเวลาสักนิดหนึ่งวันนี้ก็ จะ 11 โมงแล้วนะปกติก็ โดยประมาณนะ 11 โมง ถึง 11 โมงครึ่ง จะต้องให้พระคุณเจ้าได้ตักอาหารเพราะว่า ใช้เวลาตักอาหารประมาณ30 นาที ก็จะ ได้ทำภัตกิจฉันภัตตาหาร ต่อมาก็ ประทับใจ คือถ้าไม่พูดอะไรมันรู้สึกค้างคาในความรู้สึก ก็เลยขอพูดสักหน่อยนึงเนาะ ท่านนายอำเภอตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ให้ต้อนรับตั้งแต่ ที่ปรากฏที่สวนแล้ว ทางคณะ ท่านปลัดอาวุโสท่าน ส่วนราชการและก็หลายท่านท่านผู้กำกับก็ดี คือภาพที่พวกเราไปต้อนรับพระอาจารย์หรือว่า สิ่งที่พวกเราได้กระทำร่วมกันเนี่ย มันเกิดคุณค่าทางจิตใจของพวกเรา และสิ่งที่มีคุณค่านี้ ก็ยังเป็นแบบอย่าง คือการกระทำอะไรบางอย่างนี้ถ้าเรามองแบบใกล้ๆเราก็อาจจะคิดว่า เราทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เราก็ได้ทำอย่างอื่นแล้วเราก็ได้ทำบุญมามากแล้ว ก็ใช่ แต่ว่าบางครั้งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เสียดายคือโอกาสที่เราจะได้จดจำคุณค่าความรู้สึกที่ดีงามหรือว่าเป็นบุญกุศลนี้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจเรา ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าเราจะได้จดจำความรู้สึกนี้ไปอีกยาวนานตลอด แม้แต่อาตมามาที่นี่ ก็มีความรู้สึกประทับใจท่านอาจารย์ท่านเจ้าวาดหลวงพ่อท่านเมตตามาก ตั้งแต่เมื่อ4 ปีที่แล้วได้มา พักจำวัดที่นี่ แล้วก็ได้ทำภัตกิจฉันภัตตาหารอยู่ที่นี่ ท่านเมตตาให้ทั้งสถานที่ให้ทั้งกำลังใจ ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี อันนี้เป็นความรู้สึกที่มีคุณค่าเป็นความงดงาม ในพระธรรมวินัยในพระศาสนา เรื่องบางเรื่องเนี่ย บางคนเป็นเรื่องที่ยากมากเลย แต่บางคนเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ต่างกัน ซึ่งถ้าเราพิจารณาก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากธรรมะในใจเรา หรือว่าจากการที่เราแบบ จะให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหน และการที่พวกเราได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่อาตมาว่าบางครั้งมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ ภาพหลายภาพคลิปหลายคลิปที่อาตมาโพสต์ไป ภาพที่ท่านทั้งหลายได้ใส่ชุด ขาวปกติขาวก็ดีชุดราชการ ที่ท่านได้มากราบได้มาแสดงออกถึงความเคารพเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่แบบต่อยอดความศรัทธาต่อยอดบุญ ที่ให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มากราบด้วยหรอก แต่เขาร้องไห้ด้วย คือความรู้สึกที่มันแบบ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ คือเห็นความอ่อนน้อมเห็นความเคารพ เห็นความงดงามทางจิตใจ มันลึกซึ้ง คือบางทีมันเป็นอะไรที่แบบ สามารถที่ทำให้เราแบบเกิดความรู้สึกแบบอ่อนโยน จนบางครั้งบางทีแบบกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ฉะนั้นภาพที่พวกเรามายืนต้อนรับคณะสงฆ์ ซึ่งไม่ใช่ว่ามาต้อนรับเฉพาะพระอาจารย์ คือมาต้อนรับคณะสงฆ์ แม้แต่พระอาจารย์ก็จะบอกโยมว่าการที่เราจะนำเผยแผ่ก็ดีการที่เราจะ ให้ความเคารพก็ดีอย่าเคารพเฉพาะอาจารย์ แล้วอย่าเอาตัวอาจารย์เป็นเหมือนกับ เป็นเครื่องยึดมั่นถือมั่น คือให้เราได้เอาสงฆ์ ซึ่งถือว่าสงฆ์นี่สำคัญมากพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับสงฆ์มาก แล้วอย่าเอาความวิเศษความศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าอะไรที่เป็นแบบ เฉพาะตน ให้เราเอาธรรมะ สงฆ์กับธรรมะนี่เป็นอะไรที่แบบ มีคุณค่ามาก เพราะธรรมะพุทธเจ้านี่จะสามารถที่จะส่งต่อไปถึงบุคคลผู้สนใจผู้ศรัทธา นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เป็นความเคารพส่วนตัว แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นกำลังใจ เป็นความเชื่อมั่น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการที่เราจะเอาธรรมะคำสอนเนี่ย ไปประพฤติไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องยกย่องหรือว่าชื่นชมเชิดชูหรือว่าให้ความสำคัญหนึ่งคือธรรมะ สองถ้าเป็นบุคคลคือใครคือสงฆ์เนี่ย เพราะสงฆ์นี้จะเป็นผู้สืบต่อสงฆ์นี้จะเป็นธรรมทายาท สงฆ์จะเป็นอนาคต พระพุทธเจ้าเวลาถวายสังฆทาน ถ้าอยากได้บุญมากๆท่านให้ถวายใครท่านให้ถวายสงฆ์ ฉะนั้นพวกเราแสดงออกถึงความนอบน้อมต่อคณะสงฆ์นี่ สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งต่อไปทีนี้ ผู้คนได้เห็นได้ดูได้เกิดความศรัทธา การเผยแผ่ธรรมโดยที่ไม่ต้องแสดงธรรมแต่ว่าแสดงด้วยการ ให้ ด้วยความอ่อนน้อมด้วยความเคารพ เราทำเราก็ได้คนอื่นไม่ได้ทำก็ได้ด้วยความรู้สึกที่แบบ ชื่นชมอนุโมทนาแล้วก็เกิดบุญเกิดกุศลเกิดความศรัทธาในจิตในใจ ฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่แบบมีคุณค่าที่จะต่อยอดต่อไป แล้วสิ่งที่ทำให้เราทำได้เนี่ย ทำไมอยากฝากสั้นๆว่า อยู่ที่การให้ความสำคัญ แล้วก็อยู่ที่ธรรมะในจิตใจเรานี่ บางคนเรื่องบางเรื่องนี่เรื่องง่ายๆก็ทำได้ยาก เพราะเขาไม่ให้ความสำคัญ เรื่องที่มีคุณค่าก็ทำไม่ได้ เพราะว่าใจเขาไม่ศรัทธา แต่ว่าบางคนนี่เรื่องยากก็ทำได้ง่าย เรื่องที่บอกว่าคนอื่นทำไม่ได้แต่เขาทำได้ หลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ ทั้งญาติโยมติดตามดูแลเนี่ยโยมตู่ก็ดีโยมลิสาธุรกิจกิจการแบบ หลายสิบล้านบางคนร้อยล้านแต่ว่ามาได้ ธุรกิจกิจการให้คนอื่นดูแล ตนเองสามารถเสียสละได้ บางคนบอกว่าผม ลำบากผมแบบไม่ได้ร่ำรวยผมไม่ได้มีเงินทองมาก แต่หาว่ามาได้เนี่ย จะไม่มีอะไรก็มาเพราะมาอะไรมาด้วยใจ บางคนไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่ ไม่ได้รับมอบหมายแต่มาได้ด้วยใจ วันนั้นอาตมายังชื่นชมท่านรองผู้ว่าที่ท่านมาแบบ ท่านบอกว่าท่านมาในนามจิตอาสาอาตมาก็ไม่เห็นที่แรกเห็นท่านนั่งอยู่ข้างหลัง จนได้เชิญนั้นบอกว่า ขอเชิญท่านรองผู้ว่าได้มาถวายภัตตาหารด้วย ถ้ารองผู้ว่าก็ดีหรือว่าท่านนายอำเภอก็ดี การให้ความสำคัญเราจะได้สิ่งที่สำคัญ เรื่องยากก็เป็นเรื่องง่ายเพราะเราให้ความสำคัญ และจิตใจเราที่เป็นผู้ให้ได้เสียสละได้ เป็นผู้ที่แบบมีธรรมะในใจเนี่ย มันจะสามารถทำลายอุปสรรคทำลายความยากลำบาก แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นบันไดที่จะนำเราไปสู่สำเร็จ ความสำเร็จนำเราไปสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าเรามีจิตใจที่คับแคบ หรือว่าไม่เห็นความสำคัญ หรือว่าแบบไม่ได้มีความศรัทธาไม่มีธรรมะในใจ เรื่องที่ง่ายก็เป็นเรื่องยาก เรื่องที่แบบ ไม่น่าที่จะยุ่งยากก็ยุ่งยาก ไม่น่าเหนื่อยก็เหนื่อยไม่ได้ทำก็เหนื่อยทำน้อยๆก็เหนื่อย อันนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายน่าสงสาร อันนี้อาตมาขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะในเวลาสั้นๆต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดวันนี้ท่านเมตตามากมานั่ง ทั้งที่ท่านสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็มาให้กำลังใจรอบที่แล้วนี่ก็ จดจำไม่ลืมเพราะว่า พระอาจารย์ท่านถวายหลวงปู่พานไปทุกรูปเลยทุกองค์เลย ที่ได้เป็นกำลังใจให้กับพระคุณเจ้าที่มาเดินธุดงค์รอบแรกแล้ววันนี้ท่านก็เมตตามาต้อนรับ ในการที่คณะสงฆ์ได้มาที่นี่อีกขออนุโมทนากับท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอนะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านทุกคน พวกเราทำบุญ บุญนั้นก็เป็นที่พึ่งของเรา ที่เราได้เข้ามาสู่การเสียสละ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีคุณค่ากับจิตใจของพวกเรา อาตมาขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกัน ในการถวายภัตตาหารในวันนี้ทั้งในส่วนตัวก็ดีในส่วนที่เป็นผู้แทนพระองค์ถวายภัตตาหารพระราชทานก็ดี ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม อำนวยผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความมั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นใจในการปฏิบัติสามารถที่จะนำชีวิตกระทำในสิ่งที่ยากให้เป็นเรื่องง่าย กระทำในสิ่งที่บางคนคิดว่าทำไม่ได้ให้ท่านได้ทำได้สามารถที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคหรือว่าอะไรที่เป็น อุปสรรคขวางกั้น สามารถนำไปสู่ความสำเร็จความเจริญในการดำเนินชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐานน้อมถวายบุญกุศลนี้เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ ขอเชิญท่านเตรียมตรวจน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา ภิติโยวิวัน ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ตารายโยสุขีเทคายุ ภวะอภิวันทนาสีเลสเนจัง จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวัน สุขังภาลังอายุโทภรัตโทติโร โทปฏิภาณโทสุขาสัทธาตามเมธาว สุขังโสอธิการชันติอายุงทัตตวา วันนางสุขันจะปฏิภาณโทติกาย สวาโหติยาตยาทุปปะสติอิเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุ ภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพ วัตตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต มังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ า นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
สาธุครับสำหรับการประเคนภัตตาหารหน้าอาสน์สงฆ์ ก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบ